สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำกุญแจ Nmax หายนะฮะ เราสามารถสตาร์ทรถได้โดยที่ไม่มีกุญแจนะฮะ กุญแจรีโมทนะฮะ เพียงเรามี keyword นะฮะ คีย์รหัสที่ศูนย์ยามาฮ่าให้มานะจำให้ได้หกหลัก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราสังเกตที่คีย์กุญแจนะฮะ ไฟจะกระพริบห้าครั้ง เอ้ย ไฟจะกระพริบเมื่อเรากด ห้าวินะฮะ กดตัวนี้ค้างไว้ห้าวิ ให้ทำแบบนี้ซ้ำสามครั้งนะ เริ่มครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยนะฮะ กดครับ ให้กระพริบครั้งที่สองนะฮะ แล้วก็ปล่อยนะครับ อ่ะ ปล่อยนะครับ ครั้งที่สามแล้วก็ไฟจะค้างนะฮะ แล้วค่อยเริ่มนับตามหมายเลขนะ นับตามจำนวนกระพริบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปล่อย นี่คือเลขสี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ปล่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ปล่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ปล่อยนะฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ปล่อยนะ อ่า ติดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ <coughs> ขาตั้งขึ้นนะ นี่กดกุญแจนะ ให้สังเกตตรงสัญลักษณ์กุญแจนะ เวลาเรากดนะครับ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่คือแทนจำนวนนะฮะ ตาม keyword ตัวนี้นะครับ กระพริบสี่ครั้ง ก็หมายเลขสี่ ให้มันกระพริบแปด ก็คือจำนวนแปด เจ็ด ไล่ตามลำดับของเรานะครับ สตาร์ทได้นะครับ วิธีง่ายๆนะ ลองทำกันดูนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีรหัสกุญแจนะฮะ ทำใหม่ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ทำกุญแจใหม่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเราจำรหัสได้นะฮะ เบิกกุญแจใหม่ที่ศูนย์นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาท ยังไม่รวมแวตนะฮะ ยังไม่รวมค่าจูนที่ศูนย์นะครับ วิธีการจูนกุญแจเข้ากับตัวรีโมท เดี๋ยวเราจะมาจูนกันอีกครั้งนะ เมื่อเราได้รีโมทมาแล้วนะ ตอนนี้รถผมทำกุญแจหายนะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ